อาการเบื้องต้นสำหรับลูกแพ้ไรฝุ่นค่ะ คัดจมูก แสบตา หายใจลำบาก หรือหายใจมีเสียงดัง ให้สงสัยไว้ก่อนนะคะ ว่าลูกเราอาจแพ้ไรฝุ่นค่ะ คุณแม่ทราบไหมคะ ไรฝุ่นค่ะ มีขนาดตัวความยาวแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวไรฝุ่นนี้ค่ะ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ และทีนี้เจ้าไรฝุ่นนะคะ อาศัยอยู่ที่ไหน ก็อาศัยอยู่ตามที่นอนเรานี่แหละค่ะ หรือแม้แต่ตุ๊กตาลูกน้อยเรา โซฟา หรือว่าเครื่องนุ่งห่มลูกๆเราของเล่นของลูกเราค่ะ ซึ่งเขาจะอาศัยอาหารก็คือผลัดเซลล์ผิวมนุษย์นี่แหละค่ะ หรือว่าหนังกำพร้าขี้ไคลของมนุษย์เรา มนุษย์เรานี่แหละค่ะ ผลัดเซลล์ผิว หนึ่งจุดห้า กรัมต่อวัน คิดดูนะคะ น้ำหนักเซลล์ผิวของเราที่ผลัด หนึ่งจุดห้า กรัม เป็นอาหารสำหรับเจ้าไรฝุ่นต่อ หนึ่ง ล้านล้านตัวเลยนะคะ ถ้าเจ้าไรฝุ่นเนี่ย ตัวที่มีฤทธิ์ร้ายแรงที่สุดคือเจ้ามูลของอึไรฝุ่นนี่แหละค่ะ พอมันสะสมอยู่ในเครื่องนุ่งห่ม ผ้าห่ม หรือตุ๊กตาของลูกเราอะค่ะ ลูกเราพอสัมผัสก็จะเกิดอาการแพ้ไรฝุ่นได้โรคภูมิแพ้ไรฝุ่นตัวนี้ค่ะ จะมีไรฝุ่นอยู่สองชนิดด้วยกันค่ะ ที่จะทำให้ลูกน้อยเราเกิดภูมิแพ้ได้ มีอยู่สองชนิดคือ ชนิดแรกคือ ดี พี และ ดี เอฟ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูอาการเบื้องต้นค่ะ หากลูกเรามีอาการแพ้ไรฝุ่น อย่างแรกเลยที่แม่เจอกับตัวเลยคือน้องพลอย ซึ่งน้องพลอยตอนนี้คือประสบปัญหาจริงๆเลยคือ อาการอย่างแรกที่แม่เห็นคือเช้ามาลูกจะมีอาการคัดจมูกค่ะ ขยี้จมูก น้ำมูกไหลระหว่างตอนเช้าค่ะ หลังจากนั้นสายๆลูกจะมีอาการปกติมาก อ่า นอกจากนั้นพอเป็นเยอะๆค่ะ ขยี้ตา ตอนแรกสาก็ไม่รู้ค่ะ ลูกก็เดินมาหามาม่าเลย มาม่า มาม่า คันตาเป่าตาให้หน่อย สาก็ไม่รู้เรื่องเนาะ ตอนนั้นไม่ได้สังเกต อ่ะ ก็เป่าตาเล่นๆลูกอะค่ะ อ่ะ ลูกก็ไปวิ่งเล่นต่อ หลังจากนั้นน้องพลอยมีอาการค่ะ กลางคืน เริ่มไอแห้งๆค่ะ ทุกๆกลางคืนตีหนึ่งตีสองลูกจะไอเป็น เป็นช่วงๆอะค่ะ จนถึงเช้าเลย แม่ก็ไม่ได้สังเกตอะไร เพราะว่าพอเช้ามาอาการไอก็หายใช่ไหมคะ แต่ช่วงเช้าเหมือนเดิมมันจะวนลูปมีน้ำมูก คัดจมูก ตอนแรกแม่ก็ไม่ทราบ คิดว่าเป็นภูมิแพ้ปกติ แพ้อากาศนี่แหละค่ะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ แม่ก็ปล่อยอาการเรื้อรังเนี่ยเป็นไปถึงหนึ่งเดือน ตอนแรกแม่ก็คิดว่าเอ๊ะ หนึ่งเดือนทำไมไม่หาย คิดว่าลูกแพ้อาหาร คิดว่าเอ๊ะภูมิแพ้น่าจะขึ้นตาหรือเปล่า แม่ก็ไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็วินิจฉัยว่าลูกอ่ะเป็นภูมิแพ้นะ อ่ะ เยื่อบุตาอักเสบ ก็ให้ยาหยอดมาอ่าพอให้ยาหยอดลูกก็ไม่ขยี้ตา แต่แม่ไม่ได้สังเกตว่าลูกอ่ะกลางคืนอ่ะก็ยังแบบคัดจมูกก็ยังแบบไอทั้งคืน พอสาปล่อยลูกไปหนึ่งเดือนแล้ว คราวนี้คือน้องพลอยเริ่มหายใจมีเสียง มันจะเป็นเสียงแบบหายใจแบบคืดคาดอะค่ะ แล้วก็เริ่มจะนอนไม่ค่อยได้ คือหายใจทางปาก เริ่มหายใจแบบติดขัดพวกนี้ค่ะ แม่ก็เริ่มแบบเอ๊ะ ทำไมมันแบบไม่หายสักที พอแม่เอายาแก้แพ้ให้ลูกกินก็ไม่หาย หายใจทางปาก เช้ามาก็ฟึดฟัดมีน้ำมูกไหลเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะจนคุณแม่พาน้องพลอยเข้าโรงพยาบาลเลย ก็ปรึกษาคุณหมอว่าลูกอะค่ะแพ้อาหารหรือเปล่า อาจจะเป็นหนักแบบมันเข้าเลือดแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้สาก็เลยปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยว่าเอางี้ละกัน มันก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือมันจะมีวิธีตรวจอยู่สองอย่างเหมือนกัน อย่างคราวที่แล้ว อี พี ก่อนหน้าโน้นสาเคยอธิบายให้ฟังใช่ไหมคะว่าเวลาลูกเราเป็นภูมิแพ้ไม่ว่าจะอาหารหรือไรฝุ่นหรือสิ่งควันหรือสิ่งแบบมลพิษทั่วไปอ่ะมันก็จะมีวิธีตรวจสองอย่างใช่ไหมคะ คือหนึ่งใช้แบบ skin test ทั่วไป ซึ่งมันจะไม่สามารถรู้ครอบคลุมได้ทุกโรคใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยก็ต้องเป็นวิธีที่สองคือใช้เลือดของน้องพลอยเนี่ยค่ะไปตรวจ ซึ่งปรากฏว่าแม่ผิดคาดมาก สิ่งที่แม่สงสัยมาตลอดว่าเอ๊ะแม่อาจลูกอาจจะแพ้อาหารผิดคาด ค่าไรฝุ่นค่ะ น้องพลอยสูงมากถึงห้าสิบบวกบวกขึ้นไป ซึ่งคุณหมออธิบายกับคุณแม่เลยว่าคุณแม่คะน่าเกลียดมาก ซึ่งตัวเลขนี้ใกล้จะเป็นหอบหืดแล้ว ซึ่งปกติแล้วค่าที่ตรวจได้อะค่ะ มันจะต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม แต่ค่าเลือดของน้องพลอยอะค่ะ เป็นค่าเลือดที่แพ้ไรฝุ่นสูงมากถึง สี่สิบ กว่ากว่ากว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คุณหมอก็เลยบอกว่าให้กลับไปบ้าน ก็คือให้คุณแม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หรือว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านก่อน มาเปลี่ยนสภาพสิ่งแวดล้อมในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ผ้าห่ม ของเล่นน้อง ตุ๊กตาทุกอย่างให้เอาออกจากบ้านให้หมด สิ่งที่มันเป็นขน เฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นผ้าทุกอย่าง ให้คุณแม่ออกจากห้องให้หมดเลยนะตุ๊กตามีขนห้ามเล่น นอกจากนั้นคือผ้าปูที่นอน คุณแม่จะต้องใช้แบบป้องกันไรฝุ่น ก็คือที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีจำหน่ายใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ซื้อมาเลย ก็จะมีผ้าปูที่นอนค่ะ จะมีให้เลือกแบบห้าฟุต หกฟุต อ่ะ นอกจากนั้นในเซ็ตก็จะมีแบบปลอกหมอนสองอันค่ะ เวลาคุณแม่ใช้งานก็คือจะต้องใช้ผ้าปูไรฝุ่นเนี่ยค่ะ ปูทับที่นอนไปก่อน หลังจากนั้นถึงจะใช้ผ้าปูทับอีกทีนึงก็คือผ้าปูที่เราใช้เป็นปกติจะอยู่ข้างบน หมอนก็เหมือนกันค่ะ ให้ใช้ปลอกหมอนกันไรฝุ่นไปก่อน ก็คือสามารถเปลี่ยนปลอกหมอนข้างนอกอะค่ะ ได้ตามได้ปล่อยตามที่ต้องการ แต่ว่าไอ้เจ้าผ้าปูไรฝุ่นเนี่ยค่ะ โรงพยาบาลแนะนำว่า สอง เดือนถึงจะซักหนึ่งครั้ง แล้ววิธีการซักอย่าขยี้ค่ะ เพราะว่าถ้าขยี้ใช่ไหมคะ จะทำให้ตัวตาข่ายถักทอค่ะ เจ้าไรฝุ่นเนี่ยสามารถขึ้นมาข้างบนได้ นอกจากห้ามขยี้ก็ห้ามซักน้ำร้อน สอง เดือนซักหนึ่งครั้งค่ะ โอเค นอกจากนั้นแล้วในห้องก็กลางคืนแม่สาจะเปิดแอร์ให้น้องใช่ไหมคะ ในห้องมันก็จะมีความชื้น พอมันมีความชื้นปุ๊บ ตัวเชื้อราเชื้อไวรัสพวกนี้ค่ะ จะชอบอยู่ ระหว่างหนึ่งวันอย่างน้อยห้องนอนของลูกเราหรือห้องนั่งเล่นของลูกเราอะค่ะ ที่อาศัยเล่นอยู่ทั้งวัน ควรจะเปิดห้องให้อากาศระบายอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อวันเพราะว่าแอร์ที่เราเปิดทั้งวันนี่แหละค่ะ ตัวดีเลย สังเกตดูพอตอนเช้าใช่ไหมเราเปิดผ้าม่านนะคะ เราจะเห็นไอน้ำตัวนี้แหละมันคือความชื้น ความชื้นมันคือตัวสะสมของเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเจ้าพวกนี้มันจะสะสมอยู่ค่ะ นอกจากนั้นผ้าห่มหมอน หรือว่าโซฟาทุกอย่างคือพวกนี้ค่ะจะต้องไปตากแดด แดดจัดๆอย่างน้อยสามชั่วโมงถึงจะฆ่าไรฝุ่นได้ อันนี้คือคุณหมอแนะนำสามาว่าให้สาไปปรับแบบสภาพแวดล้อมของลูกก่อน ถ้าลูกไม่ดีขึ้นสาจะต้องพาน้องไปตรวจอีกทีนึง ถ้าเกิดคราวนี้ไม่ดีขึ้นไม่หาย คุณแม่จะต้องใช้ยาสเตียรอยด์ค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของสาจริงๆเลย ต่อไปนะคะ อย่างที่สาเกริ่นไปคืออาการเบื้องต้นให้คุณแม่สงสัยก่อน พอสงสัยปุ๊บทำสิ่งที่สาแนะนำเมื่อกี้ค่ะ ถ้าลูกอาการยังไม่ดีขึ้น รีบไปหาคุณหมอเฉพาะทางค่ะ รีบไปตรวจอย่างที่น้องพลอยตรวจนะคะ แล้วก็จะได้หาวิธีป้องกันก่อนที่ลูกจะเป็นหอบหืดเหมือนน้องพลอยนะคะ อย่างเช่นที่สาแนะนำมาสำคัญค่ะ ในห้องจะต้องโล่งโปร่งและจะต้องไม่มีตุ๊กตาขน นอกจากนั้นเฟอร์นิเจอร์จะต้องเป็นหนังค่ะ หลีกเลี่ยงแบบผ้านะคะ แล้วก็ที่นอนเฟอร์นิเจอร์หรือว่าแบบโซฟาหรือว่าพื้นพวกนี้ค่ะ สามารถใช้ผ้าชุบน้ำบัดหมาดเช็ดนะคะ โดยจะไม่ใช้ไม้ขนไก่อะค่ะ ปัดฝุ่น จะทำให้ฝุ่นกระจายได้ ก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นเฉพาะ เขาเรียกว่าเครื่องเอ่อ HEPA ตัวนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นเฉพาะเลยสำหรับดูดฝุ่น ตัวนี้ค่ะจะมีแผ่นกรองพิเศษจะช่วยกรองฝุ่นได้ คุณแม่สามารถ search หาซื้อได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ คือสาจะบอกว่าเครื่องดูดฝุ่นที่เราใช้ตามพื้นบ้านตัวนี้ใช้ได้แต่ว่ามันมันดูดไม่ละเอียด ตัวแผ่นกรองหรือแม้แต่ตัวแรงดูดอะค่ะ ไม่สามารถดูดฝุ่นเจ้าพวกนี้ได้ นอกจากนั้นแล้วค่ะอ๋อพวกที่นอน หมอน มุ้ง หรือว่าสิ่งที่สัมผัสกับลูกเราอะค่ะ จะต้องนำไปต้มน้ำร้อนค่ะ ต้มน้ำร้อนแล้วผึ่งแดดตากแดดให้แห้งนะคะ อย่างน้อยๆตากแดดจัดๆสามชั่วโมงเป็นต้นไปค่ะ ค่ะ สิ่งที่สากล่าวมาคือประสบการณ์ตรงจากตัวแม่สาเอง แล้วก็จากการที่แม่สาพาน้องพลอยเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอมา หากลูกๆที่บ้านของคุณแม่มีอาการเบื้องต้น คุณแม่สามารถนำไปปฏิบัติและใช้ได้นะคะ ก่อนที่ลูกน้อยของเราจะเป็นหอบหืดค่ะ